สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งจริงๆน่าจะเกินแหละ อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่จะหายไวๆดังนั้นผมไม่ได้ต้องหาข้อมูลตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึง 7 อาหารอันตรายสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะผม ควรเลี่ยงเด็ดขาดเลยนะครับ คือต้องไม่กินอาหารจำพวกนี้เลยอ่ะ นี่ก็คือเป็นบทความจากต่างประเทศนะครับผมก็เอามาแปลเอามาเรียบเรียงอีกทีนะครับ แล้วก็มาดูเลยครับผมอาหาร 7 อย่างที่คนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะควรหลีกเลี่ยงเด็ดขาดนะครับ1นะครับผมน้ำอัดลม คือคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ ตามชื่อนะกรดใช่ไหมกรด มันคือกรดในกระเพาะอ่ะเยอะพอมันเยอะมันก็ขึ้นมาที่อกก็แสบอกพอมันขึ้นมาที่คอก็กลายเป็นกรดไหลย้อนขึ้นคอดังนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงอาหารจำพวกกรดนะครับแต่ว่าน้ำอัดลมอ่ะมันคือกรดล้วนๆเลยนะครับผมกินเข้าไปนะทำให้เรายิ่งปวดแสบปวดร้อนในท้องอีกทำให้เราแสบท้องทำให้กระเพาะระคายเคืองอีกคือคนเป็นกรดไหลย้อนกระเพาะอ่อนแออยู่แล้วดังนั้นต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกรดเยอะนะครับแต่ว่าน้ำอัดลมเนี่ยมันคือกรดล้วนๆเลยนะดังนั้นต้องหลีกเลี่ยงเด็ดขาดนะผมอันที่สองนะครับผมเบียร์นะครับผมเบียร์เนี่ย เรื่องของความเป็นกรดเนี่ยไม่ต่างอะไรกับน้ำอัดลมนะครับแถมเบียร์เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการกระตุ้นกรดไหลย้อนให้หลั่งมามากกว่าเดิมไม่ใช่แค่นั้นนะ เบียร์ยังกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหูรูดของหลอดอาหารนะผ่อนคลายไอ้คำว่าผ่อนคลายนี่ไม่ใช่เรื่องดีนะคือมันจะทำให้หลอดอาหารนะเปิดออก และทำให้กรดในกระเพาะ ไหลย้อนกลับไปดีกว่าเดิมคือมันไม่ช่วยให้กรดไหลย้อนอ่ะแย่คือทำให้อาการของเราอ่ะมันแย่กว่าเดิมอ่ะ เพราะว่ามันทำให้กรดออกมาแบบได้ง่ายกว่าเดิมได้ไงดังนั้นเบียร์ก็ต้องเลี่ยงนะครับผม อันที่3นะครับ ช็อกโกแลตครับผม ในช็อกโกแลตอ่ะมันมีสารที่เรียกว่าสารเมทิลแซนทีนอยู่สารนี้ทำให้หูรูดหลอดอาหารผ่อนคลาย เหมือนเบียร์เลยนะครับผม พอมันคลายตัวขึ้นกระเพาะอาหาร คือกรดในกระเพาะมันก็ไหลย้อนออกมาได้ง่ายกว่าเดิมซึ่งก็คือกรดไหลย้อนนี่แหละ คือแล้วก็ช็อกโกแลตเนี่ยทำมาจากผลโกโก้ใช่ไหมโกโก้มีคาเฟอีน ซึ่งก็เป็นคาเฟอีนเดียวกับที่อยู่ในกาแฟนั่นแหละครับผมแล้วก็คาเฟอีนเนี่ยสามารถทำให้กระเพาะเรากระตุ้นกรดไหลย้อนออกมาได้มากกว่าเดิม คนเป็นกรดไหลย้อนนี่ยากเนาะใช้ชีวิตค่อนข้างยากเนาะ อันนั้นนู้นนี่ก็ห้ามกินแต่ว่ามันก็ต้องจำเป็นนะครับผม มาอันที่4นะครับผมอาหารเผ็ดอันนี้คงไม่ต้องยกตัวอย่างอะไรเยอะแยะมากมายเนาะอาหารเผ็ดอ่ะความเผ็ดอ่ะมันจะทำให้กระเพาะของเราระคายเคืองและเผ็ดเนี่ยจะทำให้กรดในกระเพาะหลั่งออกมามากกว่าเดิมเหมือนหลายข้อที่ผมพูดไปเลย ไม่รู้ยกตัวอย่างยังไงอ่ะอาหารเผ็ดอ่ะ คือทุกอย่างอ่ะต้มยำกุ้ง มาม่าเผ็ด คืออาหารกึ่งสำเร็จรูปข้าวผัดกะเพราที่ใส่พริกเยอะๆอะไรทำนองเนี้ยควรหลีกเลี่ยงไปก่อน ครับผม 5นะครับผม กระเทียมและหัวหอม อันนี้ก็มันเป็นกระเทียมและหัวหอมเนี่ยมันเป็นผักคือผักผลไม้ไม่ใช่ผักผลไม้ทุกอย่างที่กินได้เนาะ อย่างกระเทียมและหัวหอมอ่ะคือมันอยู่ในบทความ คือจริงๆแล้วอ่ะเคยมีคนมาบอกว่าเขากินกระเทียมและหัวหอมก็มีปัญหาอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่กระเทียมและหัวหอมนะมันอยู่ในบทความที่คนอาหารคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะไม่ควรกินเพราะมันมีกรดค่อนข้างเยอะไง มันก็เหมือนอาหารทั่วไปแหละผมอาหารที่มีกรดเยอะดังนั้นกระเทียมและหัวหอมก็ควรเลี่ยงไปก่อนดีกว่า อันที่6นะครับผม ผลไม้ที่มีกรดเยอะ เช่นส้มมะนาวองุ่นสับปะรดมะเขือเทศ ตอนที่ผมทำเรื่องส้มเนี่ยผมจำได้ว่ามีบทความของแพทย์ที่ดูพฤติกรรมคนไข้ คนไข้ที่กินน้ำผลไม้หรือว่าน้ำส้มเนี่ยจะมีแนวโน้มไม่หายจากกรดไหลย้อนสักทีนะครับผมคือกลายเป็นกรดไหลย้อนเรื้อรังเลยเพราะว่าอาหารพวกนี้มีกรดค่อนข้างเยอะ เหมือนจะพูดซ้ำๆแล้วเนาะคือก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารจำพวกที่มีกรดเยอะครับผมผักผลไม้บางชนิดก็มีกรดเยอะอย่างเช่นที่บอกไปส้ม มะนาว มะระ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับผมอันที่7อาหารที่มีไขมันสูงนะครับคือในบทความต่างประเทศอ่ะคือมันเป็นบทความต่างประเทศไงผมเอามาจากบทความต่างประเทศเขาก็ได้ยกตัวอย่างพวกเราต้องหลีกเลี่ยงอาหารพวกเฟรนช์ฟรายหัวหอมชุบแป้งทอดเบคอนไส้กรอกรมควันไอศครีมพิซซ่าหรืออาหารที่ปรุงด้วยเนยเยอะๆแต่ถ้าเป็นบ้านเรานะโอ้โหอาหารตามสั่งทั้งหลายแหล่ครับผมก็เช่น ข้าวผัดกะเพราอย่างเงี้ย ข้าวหมูทอดอย่างเงี้ยข้าวหมูกรอบอย่างเงี้ยผัดกะเพราหมูกรอบอย่างเงี้ยอาหารมันๆหรือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไร ปลาดุกย่างที่มันเยิ้มๆอย่างเงี้ย ควรหลีกเลี่ยงไปก่อนดีกว่าครับผมนี่ก็คือง่ายๆสั้นๆเนาะอาหาร7อย่างที่คนเป็นกรดไหลย้อนควรเลี่ยงผมเชื่อว่าถ้าหากหลีกเลี่ยงอาหารพวกเนี้ยสักแบบแค่ 2-3 วันอะลองหลีกเลี่ยงไม่กินดูกินอาหารง่ายๆอย่างเช่นโจ๊กอย่างเงี้ยข้าวโอ๊ตอย่างเงี้ย คือมันก็ทำให้อาการกรดไหลย้อนของเราอะดีขึ้นมากกว่าเดิมผม คือถ้าใครคิดไม่ได้ออกก็ข้าวกับอกไก่ที่ขายในเซเว่นนะครับผม ประมาณนั้นง่ายไข่ต้มก็กินได้ ผักต้มอีกง่ายๆเลยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพอทำคลิปกับอาหารแล้วกรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ